ค่ะพบกันอีกแล้วในช่อง Aiwเองสะใภ้ Japan นะคะ วันนี้ก็จะมา ตามหัวข้อเรื่องเลยนะคะ ว่าแบบว่าคุณแม่นะคะที่กังวลลูกๆนะ ที่แบบว่า ไม่ค่อยกินข้าว แล้วก็มีปัญหามีความกังวลนะคล้ายๆกันนะคุณแม่ทั่วโลกแหละเหมือนกันนะ ต้องโดนแน่ เพราะว่าแบบว่าคือถ้าลูกท่านใดอ่ะเขาแบบว่ากินผักเก่งอ่ะก็รู้สึก ภูมิใจอ่ะเขาด้วยในการเลี้ยงดูดิฉันก็พยายามให้ลูกเลี้ยงกินผักตั้งแต่แบบ baby แรกคลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะพอเขารู้รสชาตินะคะลูกชายคนโตนะอายุ3ขวบตอนนี้ก็คือแบบน้ำหนักน้อยมาก ก็คือมัน standard อ่ะมันก็ไม่ได้แบบ down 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 ลงคือมันไม่ได้ลดลงอะไรเงี้ยแต่มันก็มัน2ขวบจน3ขวบมันก็14กิโลอ่ะ <laughs> อันนี้คนเล็กค่ะฮารุก็คือคนเล็ก1ขวบก็ใกล้แล้วใกล้จะเป็นเหมือนพี่ชายแล้วคือแบบไม่กินผักอ่ะ ทีนี้เราก็เลยแบบสรรหาเนาะแล้วก็สรรหากังวลด้วยเพราะว่าโซตาเนี่ยลูกชายคนโตเขาก็จะแบบว่า ไม่ค่อยแข็งแรงอะเหมือนแบบโอเคป่วยบ่อยอะมันเด็กทุกคนอะมันป่วยบ่อยอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติคนที่เลี้ยงลูกเองจะเข้าใจว่ามันป่วยบ่อยเพราะอะไรมันก็คืออากาศอะไรเงี้ยภูมิแพ้มันเป็นกันทุกคน แต่เราต้องไปเสริมขนาดกินนมแม่ทั้งคู่เลยนะนี่ยังเข้าเต้าอยู่เลยคนเนี้ย <laughs> อันนี้คือเข้าเต้า 100% นะแล้วก็คนโตก็คือถึงแม้เขาจะไม่เข้าเต้าแต่ว่าเราก็แบบปั๊มนมให้เขา รับประทาน <laughs> นั่นเองก็เลยมา present ก็คือตัวนี้คือมันดีอ่ะมันดีดีคือมันดียังไงมัน ไม่ใช่ว่าแบบว่า มาบอกว่ามันดีแล้วไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยคือใช้มันทุกอันนะมันอะไรที่ใครว่าดีอ่ะมันก็ หามาแต่ว่าอะไรที่เขาว่าดีอ่ะบางทีมันกินยากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทีนี้เราก็เลยมาเจอ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะเขาก็ชื่อของเขาก็คือชื่อของเขาเต็มๆก็คือ เซโนปี นะอ่านออกประมาณนี้ <laughs> มันก็มีทั้งหมด4รสแต่ว่าที่ซื้อมา ให้ลองก่อนน่ะก็คือมี2รสนี้ก็คือรสองุ่นกับรสสับปะรดกับมะม่วงผสมกันแต่ว่าลูกก็คือตอนแรกมันก็ไม่กินหรอก แต่มันกินง่ายมากเลยนะเธอคือมันจะเป็นแบบเยลลี่เลยอ่ะมันมาเป็นรูปแบบของเยลลี่แล้วคือไม่ได้มีน้ำไม่ได้ คือมันก็มีเป็นน้ำตาลประดิษฐ์อ่ะเนาะนี่เขาก็ชอบเหลือเกินคือจริงๆแล้วอ่ะเขาให้เด็กอายุ1 3ขวบขึ้นไปเนี่ยก็ควรกินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะแต่ว่าด้วยความที่แบบ เจ้าของเขาเนี้ยเขาแนะนำอ่ะนะแต่ว่าด้วยความที่ฮารุอ่ะเขาก็เห็นพี่เขากินอ่ะเราก็ให้เขาแบบ <laughs> ครึ่งหนึ่ง <laughs> มันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะก็ขออภัยด้วย <laughs> แต่ก็คือลูกดิฉันน่ะชอบกินมาก ตอนแรกมันก็ไม่กินหรอกมันปฏิเสธ มาพูดถึงสารอาหารข้างหน้าซองด้านล่างนี้วงกลมๆเล็กๆมันมีอะไรกันบ้างอันหนึ่งนะคือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ อาจินี อาจินีก็คืออาจินีสค่ะนะอาจินีสถ้าไทยก็อาจินีสแหละ แต่สามีฉันเรียกอาจินีโอเคประมาณนั้นสามีฉันเป็นคนญี่ปุ่นอะนะ สำเนียงเขาก็จะญี่ปุ่นอะนะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของร่างกายคืออีอาจินีเนี่ยมันอาจินีเนี่ยมันคืออาหารของสมองส่วนหน้าหมายความว่าอาหารสมองส่วนหน้าคือมันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยการควบคุมอารมณ์ชั่วโมงเนี้ยใครก็รู้ดีว่า2 ขวบถึง3 ขวบขึ้นไปเนี่ยมัน สุดยอดอะเรื่องอารมณ์อะสวิงมากแล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองสูงปี๊ดอะไรประมาณนั้นอะและถ้าเราหาอะไรมาช่วยได้มันได้มันก็จะดีมันมีตัวนี้มันเลิศ 2ก็คือเขาก็ขายของอะนะเขาก็มี <laughs> ก็คืออันที่2ก็คืออันนี้เขาก็คือจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสที่มันอยู่ในยาคูอ่ะ มันก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันมันเลิศแล้วก็เรื่องระบบขับถ่ายมันก็เลยทำให้เหมือนโซตะเขาก็ถ่ายทุกวันมันเลิศดีแล้วก็3ก็คือเปปไทด์นะมันก็คือเปปไทด์เนาะอันนี้เปปไทด์ก็คือหลายคนก็รู้ว่าเปปไทด์เนี่ยมันช่วยอะไรใช่ปะแต่ว่าถ้าใครไม่รู้ก็คือมันช่วยเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโตของกระดูกอันนี้เลิศถ้าเราแบบเสริมแล้วก็บำรุงกระดูกไปตั้งแต่แรกต้นเนี่ยหรือว่าเราบำรุงร่างกายเขาตั้งแต่แรกต้นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาบางคนเนี่ยหลายคนที่แบบคุณแม่หลายคนลูกอายุประมาณ9-10 ขวบเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระดูกเกินกระดูกแบบเหมือนมันมีปัญหาอะนะ <laughs> ต่อมาก็คือ วิตามินดีแน่นอนทุกคนต้องรู้ว่าวิตามินดีมันดียังไงนะวิตามินก็คือวิตามินดีคือช่วยดูดซึมแคลเซียมนะแล้วก็เสริมกระดูกและฟันโอเคช่วงนี้ก็คือฟันนะเนาะ นะมันกำลังขึ้นน่ะ5ก็คือลูทีนอันนี้นะ ลูทีนก็คือมีลูทีนกับบำรุงสายตาคือมันเลิศแล้วก็ตัวสุดท้ายคือมันเจ๋งมาก เห็นไหมเลข21ก็คือ ผักรวม21ชนิดนะเพิ่มใยอาหารนะคะแล้วก็วิตามินจากผักธรรมชาติก็คือรวมอยู่ในนี้มันกินง่ายคือตัวอื่นมันกินยากนิดนึงอ่ะบางทีมันมาเป็นแบบเม็ดแล้วก็เป็นแคปซูลอะไรเงี้ยกูต้องตัดแล้วก็มาบีบให้ลูกกินมันแม่งยุ่งยากอันนี้คือแม่งให้ทั้งเม็ดแล้วหมดเรื่องไปเลย <laughs> โอเควันหนึ่งก็คือห้ามกินเกิน2เม็ดเนี่ย มันเกินอยู่แล้ว บ้านนี้นะเกินแต่ว่าแรกๆก็กิน2เม็ดหลังๆก็จะแบบ คุณแม่แบบกินด้วยอะไรเงี้ยถามเรื่องถึงคุณประโยชน์ก็คือเสริมพัฒนาการเติบโตของเด็กนะทางด้านกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบประสาทอันนี้เลิศก็คือมันจะได้แบบเหมือน เราก็เป็นนางยักษ์ขมูขี่เราก็จะ <laughs> สู้กับลูกมนุษย์ต่างดาวได้อะไรเงี้ยนะเพราะว่าแรงมันเยอะเหลือเกินลูกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยจุลินทรีย์ที่ดีอันนี้มันเลิศเพราะว่าเหมือนโซว่าเป็นเหมือนเด็กอะทุกคนมันจะภูมิต่ำแต่ถ้าเราแบบไปเสริมภูมิมันเนี่ยมันดีไงแล้วก็ บำรุงสายตาเนี่ยคือดีอยู่แล้วแล้วก็มีผักนะคือลูกไม่กินผักก็คืออุ่นใจนิดนึงอะอุ่นใจแหละคืออุ่นใจขึ้นมาเลยใครแบบแม่งบอกว่าอ๋อทำไมต้องกินอาหารเสริมไม่กินทำไมกูจะให้อาหารเสริมโอเคไหม <laughs> ก็คือมันดีอ่ะมันคือมันสบายใจนึกออกปะแล้วมันดีจริงๆเหมาะกับเด็กที่ไม่ชอบกินผักแล้วก็น้ำหนักไม่ค่อยขึ้นโอเคเนี่ยเหมาะมากแล้วก็เคี้ยวง่ายกินเหมือนขนมเลยค่ะอ่ะแล้ว แน่นอนว่า มันไม่ใช่มีแค่นี้ นึกออกไหมมันไม่ได้มีแค่นี้มันไม่ได้มีแค่ข้างหน้าวิตามินมันมีข้างหลังด้วยทุกคน มันมีข้างหลังด้วยเห็นไหมอีกเยอะแยะมากมายนะเราก็จะมาบอกว่าไอ้ข้างหลังอะนะมันมีอะไรบ้าง ฮะ ทำไมตาย มันมีเปปไทด์จากไข่นะคะสิ่งแรกแต่มันเป็นไข่แดงรอดไปเพราะว่าอีโซมันแพ้ไข่ขาวเอ้ยมันแพ้ไข่ขาว แม่ให้นิดเดียวนะพอแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสก็คือบอกไปแล้วไบโอตินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กที่แพ้นมก็ต้อง พวกแพ้นมอ่ะก็พวกแพ้นมวัวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะสมนะแล้วก็ต้องหาด้วยนะว่าอะไรที่มันแพ้กับลูกเราอ่ะ คือลูกฉันไม่แพ้อ่ะนะพูดง่ายๆลูกเราแพ้แค่ไข่ขาวอย่างเดียวแล้วก็ฮารุว่าไม่แพ้อะไรเลยไม่เป็นผู้ชนะทั้งสิ้นทั้งปวง <laughs> โอเค มันก็จะมีวิตามินซีมีวิตามินซีในนี้นะอันนี้กูแปลมาให้แล้วนะก็คือแบบว่ามันจะมีวิตามินซีวิตามิน B1 B2 B6 B12 มีวิตามิน D บอกไปแล้วแล้วก็มีวิตามิน A วิตามิน E ไนอาซินแล้วก็กรดโฟลิกนะคะแล้วก็แคลเซียมจาก แพนโทเนตนะ แพนโททีเนตนั่นแหละหรือวิตามิน B5 นั่นเองสำคัญมากวิตามิน B5 นึกออกใช่ปะมันไม่สำคัญเท่ากับไม่สำคัญแค่เด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะโอเค แล้วก็รับประทานเหมือนเดิมก็บอกแล้วว่า2 เม็ด <laughs> ก็ถามว่ามันดียังไงมันดีที่ว่าคือตอนที่ก่อนที่จะกินวิตามินตัวนี้คือลูกป่วยบ่อยบ่อยบ่อยแบบบ่อยแม่งทุกเดือนอะต้องไปเข้าคลินิกทุกเดือนแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าไปโรงเรียนด้วยมันก็ไปติดจากที่โรงเรียนมานึกออกใช่ไหม คือไปโรงเรียนแม่งก็เห็นแล้วแหละแบบมีเด็กแบบน้ำมูกน้ำลายยืดย้อยเนี่ยกูรู้เลยเดี๋ยวลูกก็ต้องเป็นแน่เลยคือรู้อยู่แล้วอะนึกออกปะแต่เราก็จะหาทางแก้ยังไงวะเราก็เลยไปศึกษาจากเพื่อนรอบข้างคือฉันมีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นหลายท่านเลยแล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ท่านนึงเอ่ยชื่อเขาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาดู Facebook YouTube ใช่ไหม <laughs> ชื่อคุณมิโอขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเลยแต่ว่า เดี๋ยวจะไปขอเขาอีกทีแต่คือมิโอมันก็มีชื่อเยอะอะไรนะมิโอซังอ่ะเขาก็แบบว่าเหมือนดูแลฉันดีอ่ะเขาแบบมีอะไรเขาก็จะชอบทำอาหารสำหรับเด็กอ่ะมาให้ฉันบ่อยมาก ก็คือเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยอิ๋วเธอลองกินอันนี้สิอะไรประมาณนี้อิ๋วจังเธอลองกินอันนี้สิให้ลูกเธอกินอันนี้สิอะไรเงี้ยลูกฉันก็กินนะมันดีมากเลยก็คือแบบเหมือนลูกเขาแข็งแรงอะเขาก็แบบไปป่วยเหมือนลูกกูเลย <laughs> ก็คือแบบว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีทีนี้ก็เลยให้กินเหมือนกันก็คือเพิ่งกินเนี่ยแล้วรู้สึกมันดีตรงที่หนึ่งคือโซตะเขาจะชอบเป็น ขี้ตาแฉะๆเหมือนมันเป็นภูมิแพ้แพ้แบบแอร์อะไรอย่างเงี้ยน่ะ นั่นแหละแล้วทีเนี้ยเขาก็เลย ได้กินแล้วอีที่ตาแฉะๆเนี่ยมันหายไปเว้ย มันหายไป ฉันก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ย เอ้ยเอ้ยตอนแรกก็เฮ้ยแล้วแต่ยังไม่เฮ้ยสุดยังไม่เฮ้ยสุด <laughs> ก็ให้กินทุกวันจนฮารุอ่ะนางก็แบบเหมือนไม่สบายแต่ว่าไม่สบายฮารุเขาจะไปติดเพื่อนมาเนี่ยก็ไปโรงเรียนอนุบาลไป โอ้ ไปฮอยคุเอนมาใช่ไหมอนุบาลเตรียมอนุบาลอ่ะแล้วแบบเหมือนไปติดเพื่อนมาเริ่มมีน้ำมูกอะไรเงี้ยก็เลยว่าโซไม่รอดแน่เลยแต่เดี๋ยวรอดเว้ยโซรอดเพราะว่าแบบว่าเหมือนต้องตัวเนี้ยแหละต้องรู้สึกว่ามันต้องดีอ่ะ มันช่วยเรื่องภูมิขึ้นมาแล้วเรื่องสำคัญคือหลังๆมาเนี่ยโซปกติแล้วชอบทำลายร่างกายฮารุก็คือใครที่มีลูกเล็กไล่ๆกันอ่ะก็จะรู้ว่ามันจะชอบตบตีกันแต่ดูเหมือนเขาจะสงบง่ายขึ้น มันดีก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากจะมาแนะนำคนที่กำลังกังวลมากๆอะหรือเกี่ยวกับลูกอะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยกินข้าวสารอาหารไม่ครบการเจริญเติบโตเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องการแบบเหมือนส่งเหมือนเพิ่มภูมิให้ลูกอะโดยที่แบบว่ามันจะได้ไม่ต้องป่วยบ่อยเฮ้ยอันนี้มันเลิศ มันเหมาะมากแต่ว่ามันจะแบบว่า ก็แล้วแต่คนอะนะคือเขาก็คนแนะนำอะเขาก็บอกว่ามันแค่คือ3 ปีขึ้นไป เหมือนเภสัชอะคนที่แต่ว่ามันสั่งยากทีนี้มันต้องสั่งใน Facebook มันไม่มีใน Amazon หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนอกจาก e Mercari มีใน Mercari มี Mercari ก็คือเว็บอะไรนะอันนี้ของญี่ปุ่นถ้าใครมีอันนี้ก็คือสั่งอันนี้เลยในนี้เขามีแต่มันต้องช่วงชิงหน่อยนะเพราะว่ามันจะมีคนมาโพสต์น้อยมากบางคนแบบเหมือนมันใกล้จะแบบเหมือนสั่งมาเยอะจัดอะแล้วแบบเหมือนลูกกินไม่ทันเขาก็จะมาลงขายประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครมีสามีอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะลง ในนี้ให้ว่าแบบสั่งยังไงนะว่าข้างล่างนะว่าสั่งเว็บไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบมันเลิศอ่ะคือจะมาบอกว่าเฮ้ยมันดีและใครที่กำลังกังวลอยู่เหมือนดิฉันนะกังวลเรื่องลูกการพัฒนาการ เรื่องพัฒนาการเรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเรื่องการเพิ่มภูมิตัวนี้จบในอันเดียวเฮ้ยมันเลิศมันไม่ต้องแบบเฮ้ยกูต้องไปซื้ออีวิตามินผงๆอะไรเงี้ยมาแม่กินยากินเย็นแล้วให้มันกินไปเลยอ่ะเฮ้ยมันสะดวก <laughs> ประมาณนี้แล้วก็จะบอกว่ามันดีมากจริงๆนะก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะสัมผัสแต่ถ้าใครมาดูแต่แบบอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยก็แบบหลังไมค์กันได้นะโอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะจ๊ะบ๊ายบาย